มึงอันนี้พี่น้องแตดออกก็เฮ็ดเป็นต้นสีขาวว้าวบอกึงว้าวงามบ่งามร้ายเนาะแดนเนาะเนี่พี่น้องยังไงผมต้นสีขาวเต็มดอกติวสีขาวเนาะสักุละสักุละบานซอสเผ็ดนาะตื่นแต่เเ้าร์ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสกุลสุขคนเนาะวันนี้มาพบกับสองสักูพิจา่าสักูอาสาเนาะกันยังอยู่บ้านคือเก่าพี่น้องมาพบแต่สาวๆเนาะก็ชมดอกสักุละบ้านเจ้าคูเพนะชรเนาะทีมีปีละครั้งเนาะพี่น้องเบิ่งความงามพี่น้องสีขาวเต็มตน้ตอนต้นยิ่งใหญ่นไงข้างหลังพพี่นน้อ <laughs> ออองดกกะเุสั เชตากินอดอกสกุละวันนี้โมเมนต์ช็อก,กุระยังหล่อพี่น้องลอกติว๋วเนาะลอกติ๋วปีละขังเนาะก็คือกันกับช็ก,กุระชมวะน้ำเจ็ดน้ำบลิสกับมีเนาะงามพี่น้องปีละขังมันสีบานเนาะสักอูุเปลิดผ้ามาชมเนาะยังกินหวานคือเก่าพี่น,อน,น้อ,องวเมื่อไหร่เมื่ว่ายังเมท่นได้เปิดเขียนเถื่อเนาะญาติกันนี่แหละ ก็ถ้าได้เปิดเทียนเถื่อเอียงเอาเป็นมุนๆกันอยูเพราะว่าโควิดเนี่ยเหมทอนในเศร้านาะนี่ก็พอดีเดือนหนึ่งนะพี่น้องที่มามาอยู่บ้านเนาะตื่นแต่เด็กคนนยังหยองอยู่เด็กสองคนไอ้ใอย่าเห็นหนองทิลูกเอาจลิตมาสบายดีปลาลุงเนี่ยจะได้เด่นในมือแซนต้าเด่นในมือจังกระดิ อนันดีในมือเจ้านี่ก็ดีเีมากอันดีในมือเจ้าก,ก็มีเจา้าสิยังไงน้ำเอือยยังไงอ๋อพี่น้องอเอ้แอยากเก็บใบดีแบบอยากดองเก็บใควนมันงามเนาะปไาสิาพาไปโซ่ต้นนี้เป็นต้นสีขาวพี่น้องอยืนหนาเถื่อนอ่าหนาเถื่อนปอบวยเนาะต้นสีบัวออกหลอกสีบัวกับสีแดงยูนหนาเถื่อนจะเกิดจะมองตน้นเนาะสีขาวกับสีบัวแต่เถืเ่อนเถื่อนปอบวยจะเป็น สีขาว<ป>อยนะู่เียวปโอ้ยบุ้ยสีขาวดูดต้นต้นนะเพื่อนชัคคุเป็ดต้นนี้จะเป็นดอ,อกสีบัวพี่น้องเพราะว่าเป็นติ่วแดงเนาะแล้จะออกเป็นดอกสีบัวออกชมพูชมพูบัวชมพูพี่น้องนะเพื่อนปะบุย้ยค่ะจะเป็นออกดอกสีขาวเนาะไอจะเป็นวัฒนบานเต็มต้นนี่พี่น้องมืออื่นบานเต็มต้นก็จะเป็นดอกสีบัวเต็มอยู่ว่าเป็นดอกติ่วแดงเนาะ คืออันปะโบยจะเป็นดอกติ๋วขาวเนาะก็จะออกสีขาวนี่ก็จะเป็นดอกนี่ตัวตนนี่ก็เป็นติ๋วขาวพี่น้องกลางก็นี่นี่กะดักออกแล้วทอแต่บัวงามทอต้นชี้บัวต้นนี้เนาะพี่เนาะหาบึงมืออื่นเนอะนี่อันนี้พี่น้องแดดออกก็เฮ็ดเป็นต้นชี้ขาวนี่ซากุระซา <laughs> กุระบานซากุเบ็ดงามงามหลาย งามหลายงามจนบ่อยากแตะอยากตอกมันคุณเนาะแต่ว่าสองเสื้อดิเอามาแตะมาตอกเลยคุณกินเซนจากินน้ำกระมี้น <c oughs> ไม่ใช่อันกอ่ะอันนี้สีผ้ายางไปบึงตุนนีหนาเขื่อนพี่น้องดิตัวนี้จะเป็นสีบัวเนาะอยู่ยหน้าเขื่อนชักกูเฟตเองอาริษฐานองนี่ที่ลูกสีเดะโบเล็กับเมื่อแหละถ้าฟังบึงพี่น้องประมาณกลางเดือนนี้อีก นี่ก็กลางเดือนเนีย่ยเด็กก็ดิไออานเบิดเดือนนี่เดะอีหยังดูอโอ้เออนะไปไปหยางไปอา<ป><ป>ชัวจะได้ไปบอกหน่อยจะได้ดูเออไปนี่ดิพี่น้องต้นนี้จะเป็นชีบัวเนาะนี่เดะสองตน้นนี่หนึ่งสองตัวนี้ยังมีท่านบานเต็มมืออืน่นบานเต็มที่เป็นสีบัวไอเฮมอยู่นะเฮียนพี่น้องเดะ อยู่สื่อนะเพื่อ,อจะกูเปลี่ยนโดดเกิดเองเนาะแล้วก็เก็บใบบริไตัดมันเพราะว่าเห็นมันออกดอกคู่ปีแกได้พากันเก็บใบให้มันเป็นต้นใหญ่เห็นไหมเนาะตัวนี้จะเป็นซีบัวทายบรอยากคินปันใดน,นะเพราะว่าแดดมันแดดมันเนินส่องมากใยพี่เนาะจะเป็นซีบัวท่านออกดอกเต็มมืออื่นนี่มืออื่นนี่บานเต็มก็จะมีแต่ดอกเต็มต้นอยู่ นี่พี่น้องโอเคไก่ไม่ได้ก็ะดิซากุระซากุระบานซากุระผิดเห็ได้พี่น้องเออเซนเชนคลิปนี้ก็สิจบเพียงแต่เท่านี้พี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ในเด้อบ๊ายบายเนอลิสบ๊ายบายสบายดีบายดีบายบายไปก่อนเด้ออลิสไปบีผมก่อนเนาะหัวย้อมคือสิงโตนี่แสียตาไม่ใช่ฮะบ๊ายบายเน้ บายบายบ๊บายบายนะพี่อดบายบายสบายดี